สวัสดีครับ ผมซิมจากช่อง Book for Life วันนี้มาเล่าหนังสือที่เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Oversubscribed หรือชื่อเป็นภาษาไทยคือ สร้างธุรกิจที่คนอยากซื้อมากจนยอมต่อคิว ผู้เขียนคือ Daniel Priestley และเป็นของสำนักพิมพ์ Leaf List นะครับ เอาละครับมาว่ากันเลย ถ้าจะนิยามหนังสือเล่มนี้ ก็ตรงๆตามชื่อภาษาไทยเลยนะครับ คือว่าด้วยเรื่องของการสร้างธุรกิจขึ้นมา และเป็นที่ต้องการของลูกค้า จนถึงขนาดที่ผู้คนจะต้องยอมต่อคิวกันอย่างยาวเหยียด classic case ที่ทุกคนพอจะนึกออกก็คือ การที่คนทั้งหลายมายอมกางเต็นท์นอนเพื่อรอซื้อ iPhone รุ่นใหม่ๆ ก่อนที่ Apple จะวางขายในวันรุ่งขึ้น ซึ่งสมัยนี้ปรากฏการณ์ที่ว่าก็คงจะน้อยลงมากแล้วนะครับ หรือเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับกรณีของขนมโรตีบอย เมื่อหลายสิบปีก่อน ซึ่งเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแล้วก็เป็นได้นะครับ แต่ความสำเร็จช่วงแรกๆกลับไม่ค่อยยั่งยืน หนังสือเล่มนี้จะวิเคราะห์ให้แนวคิดและกระบวนการเพื่อให้ธุรกิจของคุณเป็นที่ต้องการในระดับสูงนั่นเองครับ โดยจะแบ่งเนื้อหาเป็น 3 ส่วนได้แก่ หลักการ วิธีการและทีมงาน ส่วนตัวผมเองนั้นชอบส่วนที่เป็นหลักการมากที่สุดครับ เลยจะนำมาแบ่งปันทั้งหมด 7 ข้อ ดังนี้ครับ หลักการที่ 1 อุปสงค์และอุปทานเป็นตัวกำหนดราคา คร่าวๆก็คือ คุณไม่จำเป็นจะต้องเอาอกเอาใจคนทั้งตลาด เพียงแค่หาคนเพียงไม่กี่คนที่เขาเต็มใจจะจ่ายในสิ่งที่คุณมีอยู่ พัฒนาสินค้าหรือบริการให้ดีที่สุด เมื่อนั้นคุณก็สามารถที่จะตั้งราคาให้สูงขึ้นก็ได้ สร้างเรื่องราวแวดล้อมสินค้า และพิสูจน์ตนเองว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จะดีกว่าเป็นการแข่งขันเพื่อลดราคาเพียงอย่างเดียวนะครับ สร้างเงื่อนไขของความจำกัด หากสินค้ามีน้อยคุณภาพสูง แต่มีความต้องการที่มีอยู่มาก คุณจึงจะสามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างมากมาย กรณีตัวอย่างในเล่มได้แก่ แกรี่ เวเนชัก เขาเป็นนักพูดนักประกอบการ รวมทั้งเป็นนักธุรกิจชื่อดังในอเมริกา ได้จัดสัมมนาในสถานที่แห่งหนึ่ง ตอนใกล้จะจบสัมมนา แกรี่ให้คนทั้งห้องประชุมจำนวน 400 คน เปิดประมูลการให้คำปรึกษากับเขาแบบตัวต่อตัว โดยเขาจะรับเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ก่อนประมูล เขาได้เล่าเรื่องเพิ่มเติมอีกว่า การพูดคุยจะทำให้คนที่ได้คุยนั้น สามารถเข้าถึงเครือข่ายอันทรงคุณค่า และสามารถทำเงินได้เพิ่มถึง 5,000 ปอนด์ ก็ราวๆ 200,000 บาทนะครับ โดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงเดือน โดยเงินค่าปรึกษานี้จะนำไปบริจาคให้แก่การกุศล สุดท้ายเกิดการประมูลแบบโกลาหล และการประมูลไปจบที่คนสองคนยอมจ่ายคนละ 4,000 ปอนด์ หรือราวๆ 1.6 แสนบาท เพื่อที่จะได้คุยกับเขาเพียงแค่คนละ 1 ชั่วโมงเท่านั้น หลักการที่ 2 แยกตัวเองออกจากตลาด หาวิธีที่จะช่วยให้คุณสร้างตลาดในแบบของตัวเอง สิ่งที่ควรทำคือ สื่อสารคุณค่าของคุณออกไปบ่อยๆ อย่าเปลี่ยนแปลงไปมา และควรทำสารที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณออกมาอย่างหลากหลาย เช่น เขียนบทความ ทำ Facebook Live ทำคลิปวิดีโอ ทำอินโฟกราฟิก เพื่อให้เกิดภาพจำในหมู่ผู้ที่จะมาเป็นลูกค้า อีกอย่างของที่คุณจะนำมาเสนอก็ควรประกอบไปด้วยหลายระดับราคา เพื่อให้ผู้คนได้เลือกด้วย ถ้าคุณทำได้อย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีคุณเริ่มเห็นคุณค่า อาจจะไม่ต้องมีหลายคนหรอกนะครับ โอกาสต่างๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเช่น เงินบิตคอยน์ที่ตอนแรกเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็นคุณค่า แต่เมื่อมีคนกลุ่มน้อยที่เห็นศักยภาพของมัน จนเกิดการประมูล ทำให้มูลค่าของบิตคอยน์กระโดดจากเพียง 20 เหรียญไปเป็น 1,000 เหรียญภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 ปี อย่างไรก็ดี ณ ปัจจุบันราคาของบิตคอยน์หรือคริปโตเคอเรนซีก็ยังไม่นิ่ง และยังมีข้อสงสัยในการใช้อีกมาก จึงต้องหาข้อมูลและดูความเสี่ยงให้ดีกันก่อนนะครับ หลักการที่ 3 ปัจจัยทั้ง 4 ข้อที่จะช่วยให้คนต้องการสินค้า ปัจจัยที่ว่าก็คือ 3.1 นวัตกรรม สิ่งใหม่ๆที่คุณสร้างและมีคุณค่ามากพอ ย่อมเป็นที่ต้องการของตลาด นวัตกรรมส่วนใหญ่ถ้าเป็นสิ่งที่ผู้สร้างให้ความหลงใหลกับมัน ผู้อื่นก็ยากที่จะเลียนแบบหรือแข่งขันได้ 3.2 ความสัมพันธ์ เป็นเจ้าของความสัมพันธ์กับตลาด พัฒนาตัวเองให้มีความสามารถเพื่อให้ผู้คนยอมรับ สร้างแบรนด์ส่วนบุคคลให้แก่ตนเองและสินค้าไปพร้อมๆกัน 3.3 ความสะดวกสบาย อะไรก็ตามที่ง่ายต่อผู้ซื้อย่อมได้รับความประทับใจที่เหนือกว่าผู้อื่นในตลาด ส่งสินค้าให้ดีขึ้น เร็วขึ้น รวมทั้งพัฒนาระบบอัตโนมัติเพื่อตอบรับความคาดหวังของลูกค้าด้วย 3.4 ราคา ไม่ใช่ราคาที่ถูกกว่าจะเป็นที่ต้องการเสมอไป แต่เป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณนำเสนอ ลดต้นทุนด้วยวิธีการลงทุนที่เหมาะสมก่อน ปรับปรุงและสร้างระบบเพื่อช่วยให้คุณมีกำไรมากขึ้น ตัวอย่างเช่น สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือแอปพลิเคชันต่างๆของธนาคารในมือถือ ช่วยให้การทำธุรกรรมทางการเงินสะดวกสบายขึ้น และช่วยลดต้นทุนการดำเนินการของธนาคารไปได้มากมาย เลยรู้สึกว่าณบัดนี้สังคมไทยได้เปลี่ยนและใช้เงินที่เป็นกระดาษน้อยลงมากแล้ว ขณะที่ประเทศจีนที่มีความล้ำหน้าทางเทคโนโลยีอย่างมาก ก็ลดการใช้เงินเป็นกระดาษไปมากแล้วนะครับ หลักการที่ 4 บรรยากาศในการซื้อทำให้เกิดผู้ซื้อ คนไม่เคยซื้อของโดยใช้ตรรกะหรือเหตุผล แต่ซื้อเพราะบรรยากาศพาไป ดังนั้นจงคิดและออกแบบวิธีการเพื่อกระตุ้นให้เกิดการซื้อ สิ่งสำคัญคือพึงระลึกไว้เสมอว่า ผู้คนชอบซื้อของสิ่งไหนก็ตามที่ผู้อื่นต้องการซื้อ เปิดหูเปิดตาตั้งคำถามเองอยู่เสมอว่าผู้คนต้องการซื้ออะไร และสร้างสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขา เช่น ห้างสรรพสินค้าในกรุงปารีสชื่อ Galeries de Lafayette เป็นห้างที่ขายกระเป๋าชาแนลแบบพิเศษ ที่ลูกค้าไม่สามารถเดินเข้าไปเลือกซื้อกระเป๋าได้ง่ายๆ ลูกค้าจะต้องต่อแถวที่หน้าประตู แล้วจะมีพนักงานมาสอบถามว่าต้องการดูสินค้ารุ่นใด จากนั้นจึงเริ่มพาเดินเข้าไปในร้าน เพื่อเลือกกระเป๋าที่ผลิตออกมาแบบจำกัด เมื่อได้กระเป๋าสมใจแล้ว ลูกค้าก็จะมีความสุขมากๆ ในขณะที่คนยืนรอต่อแถวนอกร้านก็ให้ความชื่นชมและอยากได้โอกาสแบบนั้นบ้าง หลักการที่ 5 มันเป็นเรื่องโอเคที่จะแตกต่าง คุณไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างคนอื่น ยุคสมัยนี้ความแตกต่างเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยม คุณไม่จำเป็นจะต้องยอมลูกค้าทุกคน สิ่งที่ควรกลับมาโฟกัสให้มากที่สุดคือการเผยแพร่ปรัชญาของสินค้าออกไป ยิ่งชัดเจนมากเท่าไหร่ ลูกค้าที่ชอบในปรัชญาของคุณก็จะถูกดึงดูดให้เข้ามาหาคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติเอง ตัวอย่างเช่น มีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่บริเวณทะเลสาบโกโมของประเทศอิตาลี ร้านชื่อว่าเทรเมโซ เป็นร้านที่แน่นขนาดทุกคืน นักท่องเที่ยวที่ร่ำรวยต่างแห่แหนกันมาที่ร้านนี้ เพียงแต่ว่า ร้านนี้ตั้งอยู่ในซอยแคบๆ ห่างทะเลสาบไปเป็นไมล์ ไม่มีวิวสวยๆเลย เก้าอี้ก็เป็นแบบพลาสติกถูกๆ และบริการแบบบ้านๆของสามีภรรยาที่ดูเชยๆ ต่างจากร้านอื่นๆที่ดูหรูหรากว่ามาก สิ่งที่ทำให้แตกต่างก็คือ พิซซ่าที่ยอดเยี่ยมจากความเอาใจใส่ของเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ สมุนไพรต่างๆที่ปลูกขึ้นมาเอง รวมทั้งแป้งพิซซ่าที่ทำขึ้นมาเอง ทำให้รสชาติถูกปากลูกค้าอย่างมาก หลักการที่ 6 คุณค่านั้นถูกสร้างในระบบนิเวศ คุณควรส่งมอบคุณค่าออกไปอย่างต่อเนื่อง อาจเป็นข้อมูล ความคิด สูตรต่างๆ สิ่งที่คุณถนัดหรือเชี่ยวชาญกว่าคนอื่นๆ รูปแบบใหม่ของธุรกิจคือ ให้ข้อมูลฟรีๆ แล้วค่อยเก็บเงินอย่างจริงจัง เมื่อพวกเขาต้องการใช้บริการของคุณ หรือหากคุณรู้ดีว่าแก่นความสำเร็จหรือแตกต่างที่ลูกค้าให้ความสำคัญอย่างแท้จริง ก็ให้เลือกพัฒนาโดยคงเอกลักษณ์อันโดดเด่นนั้นไว้ ยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี หรือมีนวัตกรรมใหม่ๆ อะไรเกิดขึ้นก็ตาม บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ Porsche ไม่เคยเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของรถที่ดูละม้ายคล้ายกบของเขาเลย งานออกแบบไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี ก็สามารถมองเห็นและรู้ได้ทันทีว่า นี่แหละคือรถยนต์ของ Porsche หลักการที่ 7 ไม่มีอะไรเอาชนะความยอดเยี่ยมของคุณ นอกไปจากสินค้าที่ยอดเยี่ยมแล้ว ในการสร้างแบรนด์บุคคลของคุณให้โดดเด่นในโลกออนไลน์ ให้ผู้คนพูดถึงคุณในแง่บวก แล้วคุณจะไม่ต้องใช้งบการตลาดอย่างมากมายเลย ตัวอย่างเช่น ริชาร์ด แบรนสัน คือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก นอกจากเขาจะทำธุรกิจที่เข้มแข็งแล้ว ภาพลักษณ์ของตัวเขายังแยกกับสินค้าแทบไม่ออก นอกจากริชาร์ดจะเป็นคนที่เก่งมากๆแล้ว เขายังมองโลกในแง่ดี พลังงานสูงและสนุกสนาน องค์ประกอบเหล่านี้ล้วนทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นทั้งแบรนด์บุคคลและสินค้าไปพร้อมๆกัน โดยสรุป เดี๋ยวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วล่ะครับ อย่างหนึ่งก็คือฉลาดและเก่งมากขึ้น บางครั้งลูกค้าก็รู้มากกว่าผู้ขายซะอีก เพราะข้อมูลมีอยู่เต็มโลกออนไลน์ที่สามารถเปรียบเทียบราคาได้ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้คนจะไปลูบๆคลำๆของจริง แล้วมากดสั่งซื้อแบบออนไลน์เพราะราคาถูกกว่า แถมมีบริการส่งให้ถึงหน้าบ้าน นอกจากนั้นเราล้วนถูกกระตุ้นให้ซื้อของตลอดเวลาผ่านทางโซเชียลมีเดีย ก่อนหน้านี้ผู้ชายแบบผมก็ยังงงๆว่าผู้หญิงน่ะเหรอที่จะสั่งซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ใส่ ทั้งที่ไม่ได้ลองสวมดูก่อน เพราะตัวภรรยาของผมเองนะครับ กว่าจะเลือกซื้อได้แต่ละชุด เธอยังต้องลองแล้วลองอีก จนวันหนึ่งก็ได้ไปเห็นว่าการที่แม่ค้าออกมาไลฟ์ขายเสื้อผ้านั่นแหละครับ มันทำให้เกิดการกระตุ้นการขายได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียว ไลฟ์นั้นมีผู้คนดูหลายพันคนและสามารถขายเสื้อผ้าได้อย่างรัวๆ จนผมเองยังรู้สึกอยากจะซื้อเลยนะครับ ธุรกิจที่เคยเงียบเหงาอย่างไปรษณีย์ไทยก็กลับมาสร้างรายได้ที่มหาศาล จนมีการรีโนเวทที่ทำการไปรษณีย์กันขนาดใหญ่ ไหนจะเกิดบริษัทขนส่งอย่างมากมายในประเทศที่ล้วนได้รับอานิสงส์มาจากการ disrupt ในครั้งนี้ โอกาสจึงเกิดขึ้นเสมอสำหรับผู้ที่มองหา แต่สิ่งที่จะทำให้คุณเป็นที่รักคือคุณค่าและความเป็นตัวจริงของคุณเอง ขอให้ผู้ที่กำลังมองหาการทำธุรกิจประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามถึงตรงนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ